สวัสดีครับ ท่านอนเด็กอ้วนอ่ะเอ้าเด็กอ้วนอ่ะ ทำอะไรลูกเสียงอะไรลูก เสียงพี่โชคเห่าอ่ะลูก เสียงพี่โชคเห่าแล้วตกใจอ่ะลูก เออ พี่โชคเห่าอะไรไม่รู้เนี่ย กำลังนอนนอนอยู่ ตกใจเลย เอ้า นอนต่อก็ได้ อืม ตึกดึง อะตึ้งดึง อะไรกระเพื่อมกระเพื่อมเนี่ย ไขมันหรืออะไร <laughs> อุ้ยทำไมท่านอนน่ารักเนี่ยลูก ฮะ ดูหน้าชิเนี่ยใครอยากหอมมั่งนะ ใครอยากหอมหน้ามั่งนะเนี่ยเดี๋ยวชิลูก โอ้ ท่านอนชิเนี่ย ดูท่านอนสิเนี่ย ใครอยากจกพุงมั่งเนี่ย ใครอยากจกพุงมั่ง ใครอยากจกพุงหมูอ้วนมั่งครับ จกพุงหมูอ้วนมั่งครับ โอ้ยเด็กอ้วนของแม่เนี่ย เด็กอ้วนๆของแม่เนี่ย <laughs> อะตึ้งดึงดึงอะตึ้งดึงดึงโอ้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 เจ็บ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 อะเจ็บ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  <laughs> เล่นอะเล่นเล่น เอ้าเอ้าฟันเหรอหรือฟันชี้ฟันไม่มีเลยฟันก็หักเนี่ย ดูฟันหลอก่อนนะ ขอดูฟันหลอก่อนครับไหนดูชี้ดูชี้โชว์ฟันดิไอโชว์ฟันหลอ <laughs> ไวมากเลยมืออะ โชว์ฟันหลอหน่อยครับ โชว์ฟันหลอหน่อยครับปอมโอ้ย เอาหมูอ้วนเนี่ยหมูอ้วนเนี่ยเอาหมูอ้วนเนี่ย ไหนดูฟันหลอสิ ดูฟันหลอสิ อ้วนเอ้ย อ้วนของแม่เอ้ยอ้วนฟันหลอครับ ตอนผมจรผมฟันหลอครับผม บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับผม